มามา,มาห้องไปว <c oughs> ้ายเจ้า <c oughs> ไปพี่น้องกำลังสิเข่าเฮือนน้องพรเดี๋ยวให้ลุงเฮิ่มเพิ่มไปปั๊บไม่กกันไม่มันโอ้ยเนาะมันผุมันพังเฮงเลยโอ้ยไม่ในครัวเขานี่แหละเพราะว่าครัวนี่ก็ มันสำลุดลายสำลุดแห้งนะพี่น้องเอ้ยฝนตกเนาะมางกว่าไม่มันกระโดดไปโดกไปนะกะลังสีเดินทางโอ้ค่อยๆ่อค่อยคากะลังสีเดินทางไปเดินนองพรน้อนงะสองคนกับลุงเฮิร์มคือเกามื่อนี้ก็ได้โอ้ยปะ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 พี่น้องเอ้ยเนาะได้บ่ได้บ่ได้บ่ไดบ่เดบ่ได้บ่โย่ โอ้ยเปียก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 ปวดพุกอภัยโทษพี่น้องไอ้เนาะฮึบืสีดนหนาววะหนาวแล้วมันเย็นพอดบอกอย่าบอกเองเนาะเจอพี่น้องไอ้ฝนตกเพิ่มดิกำลังเจอกันเพื่อน้องพอนผู้ละเนาะเดี๋ยวเงินอันนี้เงินยายนางอันนี้เดี๋ยวพี่น้องจะไปโชว์เงินโชว์ทองอีกเงินยายนางที่บรีจิไปสั่งกระต๊อบให่ลาวที่บรีแจ้งข่าวดีไปนนั่แหละ ป้าวัน,นี่พี่น้องเนาะได้เงิน6ล้านน้อยๆเตรียมไปซื้อไม้ซื้อตอกให้เราแต่ว่ามาเบิ่งงานอยู่พี่ก้อนบอกโบมีเพเข้ามาเลยมยื้อนี้ก็ได้พือน้องพรนี่ก็ได้แล้วจังว่าการพลตกพล,ลิ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะโพดโพป้าปๆาเจอกันพุ่นแหละป้าพี่น้องพอดีทั้งไอ้สร้างเพิ่นก็เข้ามาบอลีให้เพิ่นเข้ามาเบิง่งเบิ่งความเรียบร้อยเนาะของสังกะสีเตรียมหลังคาเฮานี่แหละว่าเฮาสิ เออเหตุจังได้ใส่เป้นหลอกเป้นลมอะไรก็ได้คุยกันแล้วกินนี่กับในคลิปลุงเฮิร์บพี่น้องเลยสีสีเอาไม้เป็นอะไรใส่ไม่เป็นลมมันทิธาสีเอาพี่น้องเห็นเนาะมื้อนี้ไอ้ช่างเพิ่นบ่ได้เข้ามาพ่อเราอยู่นลำทางหันเมียเราป่วยว่าซั่นเพิ่นก็หยุดสามมือนี้แต่ได้ช่างเพิ่นก็ได้มีแต่บืน้นเพิ่นสิมาดําเนินการต่อ,อว่าซั่นเนาะหยุดช่างสามมื้อแล้วทางช่างอีกผู้หนึ่งก็เพิ่นไปไทยนะเนาะ แบ่งเวลาไปถ่ายหน้าน้ำเนี่ยในก็ไระแสมันหล่ามันลอยหรอกกะมาเห็ดเชื่อนน้ำเนี่ยพิสันเราก็ได้เนาะกับผมเป็นยังพี่น้องไงเพราะว่ากะเราเห็ดมาได้ชั้นนี้หลายเติบ์ได้เขาจ้างกะจ้างเมาด้วยเมาบดเชือนบดได้จ้างเป็นมือเป็นวันก็คุยกันแต่แรกอยู่แล้วว่าเราว่างก็จังมามือใดนบ่านั่นกงแบ่งเวลาเพจทางอื่นก็ได้เนาะกจังว่ากันพี่น้องกับบริยุทธ์หลายมือหลอกดาวก็ได้มาเห็ดเบียเห็ดงานทางนี้น้ำเน่ยพิสันเนาะ ก็ถือว่าเออ่มืนน่นเนาะน่าจะได้มุ่งเราอะ่ะดีใจแล้วกบไม่ไม่เป็นไม่ยังไหวแล้วการเมนเท่าชิซือสีซื้ออยังมะธาให้เราตากแห้งตากยังไหวแล้วการให้เราตีไม่เป็นลมตีไม่เป็นลมขึ้นแลักการน่าจะช่วงใบใบว่าเราก็อาจจะได้มุ่งมืนเนาะเดี๋ยวเบิ่งตัวจริงน้ำการพี่น้องไอ้เนาะแล้วจังว่ากันตัวนั้นก็นได้เอาทักทาย,ยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันอยู่เพื่อน น้องลาพรน้องพรคำเนาะที่เออพ่อแม่พี่น้องกันน่อยสิพราะหุ้จักกันดีแล้วแหละเนาะเปิดคลิปมาเห็นหุบห้บเพื่อนนี่กะคือชิจักแล้วแหละบมหาโบกดอกพี่น้องไอ้เนาะบอลลี่เข้ามาก,กับลุงเฮิร์มสองคนเมื่อนี่ก็ได้เนาะแล้วก็ทางสวรรันดิเขตพุ่งกับพ่นเจาะน้านลำเน่บึนบ,นบึนอยู่ทางนั้นก็ได้เจาะน้าให้เอื้อยเทพี่น้องเอเืเอเเอเ้อยเทเอื้อยเอื้อยเทเฮ้หละเอยก็ถึกอยูอ่าบนทางบนโทรมาหาแต่ว่าทางนี่กะ งานทั้งพุูดกับงานจากักที่ไปทางไหนหบอรีก็ได้แต่ว่าเพิ่นประสานงานให้เพิ่นเข้าไปฮอดเทียงเอ้อเทเรียบร้อยแล้วเพิ่นกําลังดำเนินการเจาะอยู่บึนบึน,บนยู่พี่น้องเอ้ยถ้าเพิ่นแล้วก่อนหรือจังใดก็ก็จังว่าการเดลวิชิลงไปเบิ่งน้ำลางเนาะอยู่ดีมีเฮงเอ่าบฤดจิกคนท่านนั่นก็ได้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยมามาหาน้องพรก่อนเออกำลังก๊ลุกกุ๊กๆอยู่ทางนี้ก็ได้เห็นยังนั่นล่ะฮะสดไข่เห็นยัง ทอดไข่ให้ดชุ่มไส้กินโอ้มึงไม่้อกกินบ่โยโอ้ยพี่นองง้องเยอ่าไข่บินอีกบ่ไข่บินอีกบ่ามาเนี่ยฮะเออมีไข่บินเธอทำไงถ้าหลวงพ่อจะบินกลางคืนเห็ดเห็ดไข่ดาวไข่ดาวเด้แต่เห็ดเป็นบ่ขึ้นเอาไข่กันเออมาเบิง้งมาเบิง้งกันเห็ดเป็นก็ได้งานวันไล้บ่มีบ่ โอ้ยมอมองน้ำมันเมองก็จะไหมอะไรโอ้ยจาไข่หมดอาโก้ยบอกว่าไข่หมดได้ไหมบอกว่าถอดไข่จะไข่เบิ้ลอีกแล้วถ่านออกมากันมองมองน้ำไหมไหมได้ไหมองน้ำมันไหมได้ไนี่นึกคือว่าเห็นไข่เบิ้ลเลยเป็นไข่หน่วยเดียวมีไข่หน่วยเดียวโอ้ย อ๋อก,ก้อนปุ๋งไอเดียนีน่ก้อนถฐาน้องก้อนยันน้องเมียนบันี้เขเออเป็นแบเอาไข่อยู่บ่ิเฮ็ดไข่ดาวใช่บ่รู้ว่าจะได้เลยเฮ็ดไข่ดาวกินกับมันยังกินกับขาบบ้าวจิมเจียวบ่เอ้ยพี่น,องงน้องเอ้ยเนาะสร้างเพันกรเงียบสงบหยุดชะงักชะงักเลยมันนี่นงงพี่น้องเอ้ยเราก็เมียป่วยไปฉันพ่อเราอยุดลำทางผู้ไปห้องโมฮะก็มาเราก็ได้ นนะเนีาะกระปุเป็นยังพี่น้องเอจงจ้จังหวะกันพักพอนย้อนอารมณ์กันเจ้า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 สบายดีขึ้นหน้าแดงไปลอยแทถปานสามชน้อยขึ้นไม้อ่าพี่น้องเอ้เอ้ยกระซำขึ้นไม้ยี่ดอกยังเศร้าปีอยู่น้องพันกระไดะเศรษเจ้าสองปีหนึ่งว่าสัตว์อืมบริเท่าดอกพี่น้องอเอเศรษาจังมุ่งไห้บ้านนี่ไอเมื่ออะไรกันนี่มีเพ้ออยูอ่จ้ะ บางอย่างกระจายน้ำตาอย่างไรจังโม้งเลยเมื่อคืนนี้ก็ดอะไรอาบน้ำเลยเมื่อคืนเป็นอรอาบน้ำาริเลยปิดเออเมื่อเจ้าได้ข่อยบวบชดน้าชดหนแต่ละมือเนาะโดยว่าสิตอนแรกทว่าาสิไปจัะตปแต้นอยู่นั่นคิดไปอยากไปตอนแรกว่าสิไปให้ยังก็ จับต,กต,ต,กตกกะกั่นไปก้านตะกั่นเลยอืมไปก้านก็ได้เด้อ่าอ่าอ่าวันนี้มีตัวโตใหญ่ๆ,ๆเลยจะจะ้ะไปน้องเลยเอกาลังชิทอดไข่เฮจจะได้นะกินกระโบมี่แท้เลยอืมเมาสาวหาไข่มีไข่น้อยเดียวเฮดจะได้ปดวดผูกเ <c oughs> มาสาวไปไป,ไปเชียร์ยากันแล้วเมียงไรเออ้ยเทวดามาปวดแล้วบาทในบางช่วงนี่ มายังกันนีม่มันนิบรออ้อยเออกาลังใส้เอ็นว่ากาลังจีอทอดไข่ทอดไข่แม่ไข่เป็นไข่มีหน่วยเดียวน้ำกำมือขนาดน่ะขน่ะกำเขาลุ่มอยู่พอดีกำหุ่มเราอ่ะอพี่ต้องเไยสวัสดีสวัสดีสดมันยังได้ยังมาอันนี้ชางว่าเทหาแนวฝากแนวกินแนะบอทนนี้พี่ต้องไปหิ้วเขา่าโอ้เป็ควยโบชื่อเข่ามาไปว่าสิมากินเกจงเค็ดอยู่พี่คิดไปคิดมาโอ้ว่าซื้อสิ้นมันมา ไปให้ไอ้ช่างมาเลรอผัดช่างโมมามาแต่ช่างโมมาทั้งกันช่างรีกับช่างเฮิ่มนี่ละกินมะมโมนิโวลายเรื่องนด้ป่ะนี่อันน้าเขาเอาลูกกันไปก่อนไปไปกันหมดเตงเลยกัซีดได้เจลลุ้งถ่ายเพิ่นเฮ็ดมาให้เลยเฉพาะเลยต้องลุ้งเนี่ยมาเฮ็ดอันนี้นะฮะอนอกมันเฮ็ดบริสุทธินไลยมามามากันลุ่งมามาพี่บริสไทธ่ละแปลวเคียงก่อน ต้องหั่นต้องยังไงพอดีเอรอเออหั่นอยู่พุ่นโบโยหั่นอยู่พุ่นเดี๋ยวไปเป็นานย่างย่างเหรอโบฮะย่างกับขั่วโบย่างกับขั่วยันมามือนหึงเราย่างขั่วอวดๆเอาไปเนี้ยขั่วเฮ้ยชุดเลตเต้ชุดเลตเต้อันนี้บอนเด้อข้ามีดมาเลยล่ะเด้อนี่กับเขียงเลยนางเด้อได้กับกระซัมกับกระตกกระต็นทะเลเอาไหมกระตกกระต็นทะแล้วพี่น้องเลย เฮ้ยีาก็ได้ไป็อะไโดดโดเว่ตไม่บปิงอีกทางนึงือชิสาดกลัวเห็นบ่พอขันติรับเป็นยังไงบขี่มูบงฮะย่งกอไหมมางกียะมาเรียแล้วเปล้างก็ได้นอล้างก่อนบุคคกบล้างก่อนก็ปล้างก่อนปลุงก็ซื้อมาลายได้ว่าสิซื้อมานสุพี่ยงเลยโอ บอลีเห็นลุงลุงบอลีเห็นลุงซื้อเลยระยะบาซื้อเน่าบะหอมเออหอมกี่โฟนดูว่าเน่าใช่หรอวางไม้ไม้ไอ้ลดได้อืมลวกจิ้นนี่มันต้องชิ้นขาวเลยบอกคนเคยเห็นคนบุเคยเห็ดอะไรอ่ะเดี๋ยวสีของบอลลี่ินแซ่บเลยดูบอลลี่นเพื่นไม่ค่อยใส่ใจเกินน้ำกา It à, à. à, à. uh, hey, nào à. à, ừ. này kia cạnh tru mỗi tạc cái kia ha càng thôi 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 Chỉ thôi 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 rồi ừ. đôi, đôi, đôi. À, thì thôi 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 cái thôi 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 มันคันว่าเฮ็ดเกี่ยวกับเรนี้นี่ผู้ใดก็มีแต่ไหว้วางใจเลยลุงพี่น้องเลยเนาะพ่อครัวเนาะคนเป็นพ่อครัวมันใครก็อยากใช่ไลยตี่พายได้ต่อเนาะกินไปได้เลยโย่เออแบนมาเดินทางเด้อเอากระโตเอากระเตนมาห้องลุงเฮิร์มพี่มั่นพ่อว่าก็เดินได้ฮะเดิน

ตกกระต็นมอนบริเจ็บบ่เฮ้ยบ่ไปแบบนี้ลงไปแบบนี้มาดินในในกองไอตันด้านในพอแล้วพอแล้วพอแล้วดูโอ้ยมาก็ได้โอ้รอบที่ชองแล้วนี่พี่น้องเไยตอนนั้นตกทีเดียแม่เหงาไปทับกันบ่เมื่อกี้น่ะบริเจ็บบ่ขใครเลยทับบ่อะ บริษ oh. ัทไปก่อนเยเพราะว่าดินดานพมนี่นะเฮ็ดมีเปพ๊ยะอีกเปันกบนางเพ้าคบโบมันเมนกบนางเผ้าเนาะกคบมีบ่ไปล้างก่อนโอ้ยเดี๋ยวมันก็เจ็บกรีบโเจ็บเทไรเดีไม่ได้เจ็บ ตโตกบินอีกแล้วบ <R> ินยองไงบินเพื่อนเป็นป้าฮันน,นี่เรารกันเลยนี่เราขุดชังจริงๆโอ้โหไม่ได้กินข้าวเที่ยงไม่ได<น>้กินข้าวเที่ยงวะหิวเข่าแห้งเราบางชงลุงเลยๆๆๆๆๆช่วยไว้ชิ้นเนด้อลุงเด้อ โยวัยได้เคยแบบนี้เห็นว่าก็ได้แกแต่มันล่มทับเอ,อเิ๊กอ,อย่งนั้นเหรอตุ๊กเลยเออโดยจะคนได้เิื่อว่าอ๋อดูเขาเชยเจ้าขมงเลยเห็นหน่อยเอ,อ้าเอ,อ้าเอ้าเอ้าผู้นี้บูผู้นี้นี่ แบบย่างไปซื้อขาอยัางอ่อนเด้เอ,อเออเจ้าบุปผาวอออรอขับรถผ่านเจาน้าด๊อกที่นี่บอกเดือดไปเห็นรถโยเกเข,ข่าเที่ยงกับพอดีกินพร้อมมาสันอืมเอาเอา,เอาพี่น้องเตรียมกินข้าวยูเฮือนน้องพรอยมาีนกระดาษล,ลุงเฮิมเพิ่นซื้อซีนมาป๊อปปี้เห็นลุงเฮิมซื้อเดือดก็เริ่มบริสุทธิให้มากินน้ำกันนี่แหละย,ยูเฮือนน้องๆเพิ่นพี่น้องอ,อยู่กันสองคนมาในกระดาษ อยู่บนเราวาดิตรกรรมมาสูสร้างอยังกิงตอนแรกบอลลโทรหาสร้างกโทรบอติดว่าเพิ่นเห็ดบ่อนะถ้าเพิ่นบ่เห็ดเฮากะจะไปทางอื่นว่าันจ้ะบอลลี่มีเวียกหลายทางไปอยู่แต่ว่าทางเพิ่นเขาบอบ่หับเลยเล่นมาเบิ่งซะแต่ก็บ่เป็นยังมาเบิ่งความพร้อมเด้มากะเกลียวเท่าต้องใส่อย่างนี้อย่างนี้่อลจินหลังคาฮะนนะพี่น้องเอ้ยจังว่ากันตอนนี้ก็ได้บปิดเจ็บบ่หฮันเจ็บบ่กี่นี่ พักนี่ได้พักนี่นะเี้หายหายใจืยามกินเด้โพี่องเลยยันโดนไม้เสกเลยจักราพมันคนดู้วยจละไหายใจอบน้องโพน้องลาพอนเราจจักเข้าในเห็ดเรากหน้าลาตาตายไปเจปลานเล่ลุงกะพี่ตงเลยหายใจชอห้อทองเมื่อกี้ ข้าลายอยู่พอดกินลายอยู่เฮ้ยข้าเที่ยงมาท่านได้กินหรือเล่าได้บ่ธรรมดาก็ได้คือบัวหาวได้นอช่งโค้นหนึ่งกับช่องโล่เลยเนาะอยู่พี่น้องเอ้ยมาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวนักกาดฉันฉันหมดเลยฉันหมดเลยได้เจ็บบนางเจ็บบนางนบ่ได้ยังเห็นผู้บ้าโล่เลยนะไอ้เบิงเบิ่แบบเมื่อเช้าวันนี้กินข้าวเ่อนหนึ่งเอเช้ากินข้าวเ่อนหนึ่งไดยกินข้าวกินข้าวแกงเห็ดอยู่หน้าอยู่ให้ผู้บ่ไดยเห็ดกันเนื้เดียวนึง <_ <EN> _>ไปให้พ่อแม่ไปให้มันนี่เนาะพอเราเห็ดลุงเฮียนฮะ<_ <EN> _>เห็ดลุงเฮียนแม่จะได้อยู่ให้แม่เราไปหาน้ำไม้เมื่เอเช้านี้เราเอาลูกนอก้อ,อ,อ,นอ,อ,อ,องเด้ไอเลยไปเอออันพ่อมันอ๋อพันขอแงไปเห็ดลุงเฮียนบ่เดยอันนี้เก็บเก็บไปพิ่นนั่นมาเห็ดแปลงก็ได้น,นั่นแหละเนาะเอาเอาซัมชีลุงอิมมาแล้วซัมนี้ก็อิ่มอิสีกคนบ่หู้ เจ้าต้องถามเจ้าหะนะขันเจ้าอิ่มนะก็คือพอน้องคนบนปันไดแล้วกับบุนี่ดิโน่บัดดิกินข้าวเลยกินกระขวบพวกเพื่อนได้สองคนท่นกระาดเขาจนใจหายใจค้อมบางที่ของกินมันหน่อยเห็นนะยันบุอิ่มโอ้ยนี่หนังไงยางนะมื่อหนาวไม่นุ้นไปให้ไปชวนเคยอลมนี่ว่าพรในถามตัวดิลม แต่อันตอนเชียร์ญากรรมปตูนเชียร์ญาเชียร์ญาไปแล้วก็ขาอันนี้ที่ก็ล้มจากชีลบอลีหันเบิร์ยุ่นตะกี้โดดเทียงอาจจะเคยเบิ่งบ่เคยเคยเคยยุ่นนั่ว่ามีควัดน้ำหลังนะบ่อ่บอแม่นี่ยุ่นใกล้ๆนี่เด้ยุ่นอันอ๋อยุ่นยุ่นนั่นแบบเฮลิคอปเตอร์ดิบ่แม่มันมากชิงหลังหัวเทียงตุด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 ยืนเบิ่งใกล้หัวคันได้บาดนี่แงยนแล้วแงยนอีกตก tập lông của mưa, cho gin nhau hô thức của chắc chắn. Có chó tuần chó chó để chó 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 men, men khởi chó hay nông chó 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 khởi chó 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 Khủa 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 ยึดกระบอกกันได้เหยเราจะได้ชื่อยามาฝากข <บา S 1> ึ้นอยู่ตีอพอได้อยู่ตีมือค้ำมาอยู่แมนบอกได้แต่ยานกันแล้วหลังบ่ตุบรถก็นนตกใจว่าถอยก็กกได้ตอนนั้นตกเทียงก่นกอนนะได้ปวดโพฮึแอะอืมพระหอนแท้นี่ยอันนั้นเซ็ตหนึ่งละไปเป็นนัวมาเลยนางเน่าเวลาเฮ้ยเก๊อันนั้น,นเซ็ตหนึ่งตรงเลย น้ำน้ำนี่ะถ่ายรถไอ้มีอยู่น้ำสะอาดน้ำน้ำตัวไหนน้ำน้ำนี่ทรระดาษกรไดากะล่อนบ่อน้ำกระล่อนหันมาเทจะมีนั่งหนึ่งแจะจะจอกฮหอจะจอกไหมจะจอกมั้ล่ะจะจอกไหมเออเดี๋ยวีนอนข้าคือรือแทบบ่สีบบ่อิววะตกใจเลเป็นเหยไม่ะท้าเลยใหชลายกันไฟเลื่อช้ยเงียบพราเด้ใช้มันหอมมันินข้ะอืม บอยตาปะเจกปองกเลยแต่อายดองเฮ้ยกูไปตาอายดีกว่าเลยเล้ไปดาไปเล็ไปเลยมาเดี๋ยนางเลยกินกับเปนวานี่แหละเสบบอกเ้ยซือมานิบอกมันประทานป้องบอกตอนกุ้มเลยอเฮ้ยตองไปลูกไปะเอาลไปอีกอีกอ๋นี่แหละนี่แหละตึกน้มมันนาำไผ่กิน น, <S <S น้ำลุงแหละนี oh, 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 ่นะแม่นบแมาเอามานะอยโบแม่นจะพ่อใส่ฟักอีเรตมาโมมี่อย่างบ่เฮยน้ำหันโอ้ชิ้นเนตนางเบิรแล้วเฮพรีเมจเกโอ้ยันเบิร์แล้วลุงห่ดเลยแม่นเฮไว้แบนั้นบอกว่ายังก็หล่ะอนมาบ้าพี่บาพี่เอาไว้ทั้งเงินน่ะโอ้ตกใจเลยใช่หลายเส้หลายพคนใช่ใช่ตัวนี้ เอาไว้อันว่าให้ทางอันว่าพอกระแม่ตัวให้กินมาเร่งแต่าอันนี้กับบุ้บด้อมันีอันนี้นเอาไว้ก่อนวัวมาเข,ขา่าไปแล้วนะทุกใจวะมุ้ยพักวัวก็หอมเนาะเผ้าในเขาก็ได้บพว่าใช้เลือดก็พอละแต่เทียมมานะังแต่เทียมโใไซก็ได้เอาไว้กินกับเอาสูตรไปสูตรมั่นเลย กระทะบิน,อน,อนเอไข่บินก็ได้ได้เหมือนมือเนี่ยชนิดข่บินฮะปิ้นผับปับรถจะบักคับขึ้นมือนนะ่ะธรรมดาได้ <c oughs> คนคุณนิวะเขาเห็นเมื่อกี้นี้อ๋อพี่น้องเหรพี่น,อนอ้องจนตกใจนะเนาะบอลลี่เองยังตกใจเลยก็รู้เห็นเะมื่ <c oughs> อกี้ลุง <c oughs> เหนว่าลุง,งใจหายแวบรถเมื่อกี้นะโอ้โหหลังบลุบนเลิศเดี๋ยวเอาบัตรเอาทั้งเอึกลงก่อนปฟาดเติร์ด ยิงโชคดีเท่านาเอืกง่สิเียงเงี้ยว่ามันเปลี่ยนสิซะโอ้ยคิดได้ใจนมันชิดเรือไห้ลูกกินยูวาน่าเง้ยวะพี่น้องเง้ยโอ้ย่อแม่านอกมันไม่รู้ไอ้ลูกไข่น้ำเมื่อกี้เลยนะนมแตกขออนุญาตน้ำเดิพี่น้องเด้อเดี๋ยวันมันจะลึกนหนอกไปว่ามันอ่ะปะกลงทั้งเอืกอกี่นีดกี่นิะนโอ้ยกินนดกินนีดกินนีดเนี่ยวปานแนมเนาะ ลุกใจให้เลยตาไล่เลยตาล่ยูขอจะตาล่มเบม่ออย่าง้ลุงขี้ดินน้ำก้นหม้อตรงพุ่โคบอยู่ไอ้เอุ้ยฮะควันไฟควันไฟก็เป็นจะนั่งพุ่นเลยลุงกันนึ่กวาจุ่มเจ็บนะเจ็บนี่อยู่พุงหม้อพานนี่บริได้รับเย็บได้เคยบวกไว้เลยนะ ต้องโมไซกรรมเลยเนาะโย่ลงโมไซกรรมได้นุ่มแตกขอโทษขอให้ได้พี่เราเนี่ยแบบว่าเซลน้องมันเล่นดิเต่ว่ามันก็เป็นแต่เซลเฮ้ยน้องมาเอาไปแล้วอันมานี่น่ะอันมาเริ่มเมนดอกเจลฮอทที่มันคาไปแล้วไปไปไปพอดครับโดยไอเข้าฮอทเลยคือหอยไว้หอยไว้เพื่อนพี่ก่อน โบได้มาเพือน้องมันก็มันหิวจช่ไดมทร่ยมันดือ้อไงที่มันแหละตัวอาเลยมันหิวเลยลุงแง่คือน้องของเราเลยตั้งแต่ลุง,างมาได้เข้ามาทริงไนม่าทั้เข้ามาไปหากลนเผื่อกลมันหัวย้อนลงคขุมพุ่นอืออ่าเห็นแต่ตีนบางเทืเาแล้ววะอือไปกับนางกันนะสองคนืันสองเพคนส่วนหลายนะพอน่อเนาะแม่กับแม่บ่ล่ะโดยแม่นำได้สามคน ถ้าขุดแบบบ่าเก็เอาน้ำกุตุกใส่เออน้ำทซซี่ใส่เลยน้ำโขกใส่สีนอ้ดเลยโอ้ลายถือไปคนนี้ยุบบอกว่ามีคำว่าลายสำหรับข่อยอสำนี้นะเป็นลายกต่ว่าลายได้เลยสำนี้ว่าลายก็จะก่อได้เน้ออ่อนแท้พี่น้องเราแตกพักพักอ,อยู่กันทีคนมันนี่พี่น้องเลยอ่าอันซื้อมาพี่น้องเลยอันกิโลละแสนซ่าแต่ว่าลุงซื้อมา คนสร้งเกินเซนแปดน่ะ <stakeholder> เ <noise> ้นแปดก็บเซนแปดแล้ววะคอยว่ายนกอ่ะเป็นไก็อิ่มท้องคอยรอกมันอีกวะมาชิมมากินก็ไม่สร้างกับน้องๆคนนี้แหละเฮ้ยมันขึ้นไต้อดจะพาคอนเนี่ยพาคน่นวาท่านวัวค้นเลมันสินมันสินเหนียวโอ้หันไอ้บบได้่น้นเลยมันบอกกบกลางบอกกับพอครัวนจักเนาะบเทียง่นแรกแทนจะน่ซุกแหบงก่อนเลยว่าซุกรรมนาละเลอแตเลเตเลย โตกินได้ลุงกินได้กับพ่อเลยเนาะได้คือไปนั่งกินเพื่อนใหม่ได้บ่ะเฮ้ยฮะนั่นงกินเพื่อนใหม่อยู่โอ้อยู่หันมาเลียบอะไนะรฮะเนี่ยเฮ้ยเอากระปุกนี่เอาไปเ,าเลียลชดถ้วยหลังไหมเจ๊ตัวไปดมยังแม่ในปากตัวน,ะน่ะว้าวเลยนะเล่นกับปลาเมื่อกี้นีก่กระน้ำเงือนนะเนี่ เฮ้ยแซ่บกว่าพอนแซ็บแด้วจักใจได้ในแซ่บได้เนีนะก้างย้อยจาแซ่บแซ่บปานบารลี่หิวเข่าขาหมูวายน้อจดสั้นเอ่อข่าขาหมูวาเนี่ะกินจกินกินกจะบ่ได้กินแ่หจักลุงว่ะละบม่ได้อาบสน้า เป็นวันมาคืนนี่นะตุ๊บยานยตุ๊บยนยมันบวชุกหรอกมันต้องงามเลยอืมกูต้องเคยมาหามันน้องบวกล้ากินบ่มันต้องชำนี่มันยังแซ่บบวกล้าบ่เลือดมันเออบวกล้ากินแท้มันต้องมันชุกชุกบอลลี่ได้ผู้หนึ่งอย่างไงชุกชุกนี่ฮะเอาแล้วเกินเจ้ามาคนบนนี้เป็นคนสายเฮิร์มเนาะโอ้ยมันบวมมันบวคขึ้นเลยไรมันพอใจเข้ามาเฮิร์มบ่ คือชิ้นกับชิ้นเฮิมมงม่วงม่วงเฮิมะพอดีบชุกพอดีสำล่าองไงพอดีแซ่บเนยมีฮะเอาพังนี้ใส่เลยปะเอาใส่เลยนะาใส่เลยพึ่ง้องพึ่งเลยโอ้ร่างอยู่หรอว่าอ่ร่างเลยถไปนี่เ็นได้เลยเห็นเอ็มนึกไมกหงเรียงอมบ่านะเอ็มนี่คือแซ่บพี่น้อเอ็มลึกเอมลึกเอ็มลาเอ็มลึก จำได้ยังรู้ว่าลุงเห็ดไหนใช่เป็นหนัวใช่เป็นหนัวกับปลาลดดีกับเกลือะน้อยหนึ่งแล้วกับเรต้องใส่กระเทียมใส่กระเทียมแะไรมันมันรสชาติมันสีโบโอเคโบ<ล>ไดอดบล,ลนท์ทนบ่อยเลยนี่มันต้องแต่ว่าคอยว่าได้แล้วใส่ใส่ใส่ไผเลือดมันอย่างแซ่บแต่ว่ามันจะมีเลือดเยิมย้มๆเห็นไองไเออมันแบบนี้แหละมันเป็นคัทสินดดดลุงเคิรมหนึ่งกระซทบเหมือนกันนะเนี่ยดิแอม วันนี้เาเล่นเลยว่าดีเด้นะพ่อเนาะเนเลยนี่กูนบัญชาตลาดเลยพนี้บอกพ่ดในหนางซ่อมปากก่อนดิซึ่เป็นเลยนะเพ่อนมาพี่น้องมาคอญาติบัตรคำเอม่านั่เอม่าอ๋อะพอแล้วเอมกับพอแล้วเดี๋ยวมันสีแข็งเอาอยค่ะอะไม่เป็นยัอกมันแข็งนะมันสีบเสปลาสวยแล้วบ้านเอ แช <แ specific S 2> <post> ่วเลยแกไม่อยู่ป่ะป่ะขึ้นไปนั่งกินเทียนไม่ก็ได้มาจะบกวนมาลายพุทธเก๋ขึ้นไม่เดี๋ยวแช่วอยู่นั่งหมกแจกนั่งพวกมันเพื่อนนะจะขวดมันอ่ะกือปฟูนไว้ไว้นอกนี่เป็นบรรยากาศอยู่เฮือนอ่าน้องพรเอาพี่น้องเอ้ยอ่าบรรยากาศ ช่วงบายบายเนาะเอ๋อบอบลี่กะนี่แหละมาอัปเดตความคืบหน้าเพิ่มเติมเพิ่มเติมพี่น้องเลยกะลุงเฮิม์พันชื่อซีนมาหลักก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ากันรสั่นเดือนน้องลาพรพรคำเฮานี่แหละเนาะนี่กะความคืบหน้ากันยังคือเก่าแล้วพี่น้องเด้อหลังของหลังคาเฮานี่กะกันยังโคโลอยู่คือเก่าเฮานี่แหละพี่น้องเลยกะเป็นหลังคาสีแดงเลือดรสั่นทางน้องพรเพิ่นมักด้วยตัวเองรสั่นเนาะหลักกะ ยังขาดแต่ไม่สลาแหละคือเขาว่ากันว้ไแหละพี่น้องเนี่ยได้กะจังว่ากันส่วนนั้นก็ได้นะพี่น้องเนาะป๋อยู่ดีมีแห้งพี่น้องโชคมาล่ำรวยของมกขอบใจขอบุญขอบคุณนะหลายพ่อแม่พี่น้องบัตรจูคูจกคนที่ติดตามพับชมเนาะทางช่องบาลีแล้วก็มีแต่เฮาสีขคอโตไปกินข้าวกินน้ามกอนบานนี้น่าได้กะจังว่ากันเนาะอยู่ดีมีแห้งพี่น้องโชคมาล่ำรวยเนาะของมกขอบใจบัตรจูคูจกคนที่ติดตามเนาะช่องบาลีสายบุญพี่น้องเอ้ อยู่ดีมีแฮ้งฝากที่ตามเคลียร์องพ่อในตอนตอน่ตอๆไปว่าในไรกัจังว่ากันเนาะบ๊ายบายพี่น้องโดย